หล่อปราดเปรียวสวยไม่เหมือนใครกับ MAZDA 2 SKYACTIV คันนี้ได้มาเป็นสีแดงสวยแบบนี้เลย ถูกใจรีบเลย 6,000 ต่อเดือน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้จีน่าอยู่กับ MAZDA 2 SKYACTIV อีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เด็ดปราดเปรียวโคตรเท่ เอางี้นะ ใครที่อยากได้ความแซ่บความเพจนะคะ ได้ปีใหม่ๆ งบน้อยๆ เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงเนี่ย คุณมาถูกทางแล้วค่ะ คันนี้เป็นคำตอบของคุณแน่ ๆ อย่างแรกเลยคือแบรนด์นี้เนี่ย รูปลักษณ์โอโฉมนะคะ ดีมาก ปี 19 วิ่งน้อย ไมล์น้อย เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงสีสวยมาก สีดูเพลินๆนะคะ ถ้าดูเพลินๆเนี่ย สีจะเป็นสีประมาณ red wine สีเบอร์กันดีอะไรแบบนี้โอ้โหสีผู้ดีมากเลยนะ เอาดีๆ สีบางเดิมทั้งลำนะคะ ตัวจีน่าเองยังชอบเลยนะ ขับสนุกปราดเปรียวสายวัยรุ่นเนี่ยชอบแน่นอน ที่สำคัญเลยเรารู้กันดีค่ะว่า Mazda เนี่ยออปชั่นโคตรเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไล่กันมาตั้งแต่ข้างหน้าเลย ไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยส่องสว่างเอาเต็มที่จุกๆเลย ข้างหลังนะคะ ก็เป็นรูปลักษณ์ของแบบซีดาน ความสวยงามอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันชุดแต่งนะคะ ท่อ 2 ตัวเซ็นเซอร์ oh my god เลิศมาก พร้อมทั้งกล้องถอยด้วยนะ สุดยอด สายวัยรุ่นเนี่ยชอบแน่นอน แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนะ จุของกว้างมาก เยอะมาก ดีมาก สายวัยรุ่น backpack วัยรุ่นนะคะ ชอบแน่นอน ใครมีใจวัยรุ่น ใครชอบทรงสปอร์ต เอางี้ใครอยากได้รถถูกแต่ดี คันนี้เป็นอีกหนึ่งนิยามที่เป็นรถถูกแต่ดีค่ะ เอาละค่ะ เรามาเปิดหัวเริ่มกันด้วยช่วยได้กุญแจแท้นะคะ immobilizer 2 ดอกจ้า จุกๆเลยเลิศนะ แล้วกุญแจเขาสวยนะว่าไม่ได้ อย่าเบรกค่ะ และกดสตาร์ทค่ะ อย่าเบรกพอเบรกเขาขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ก็กดสตาร์ทได้เลยนะคะ มีเบรก ABS นะคะ ให้แล้วเรียบร้อย มีโหมดการลื่นการไถลแล้วก็โหมด iStop ที่อยู่ใน Mazda เนี่ยทำงานได้อย่างดีมากๆเลยนะพวกนี้ คันนี้นะคะก็สามารถบอกอุณหภูมิข้างนอกได้ด้วยนะคะ ต่างๆ นานา แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของแป้นพวงมาลัยเนี่ย ดีมาก ๆ แน่นอน แป้นพวงมาลัยนะคะ multifunction อยู่แล้ว ซ้ายมือควบคุมมัลติมีเดียเสียงเพลง รับสายวางสาย ขวามือก็แน่นอนค่ะ เอาไว้ช่วยเวลาที่เราขับขี่ไกลๆนะคะ ก็ควบคุมความเร็วได้อย่างดีค่ะ ไหนดูซิ ขวามือนะคะ มีปุ่มกด iStop นะคะ ซึ่งเป็นโหมดที่จะช่วยประหยัดพลังงานของ Mazda เขา แล้วก็มีโหมดการลื่นการไถลอ่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ในส่วนของมีเดียกลางมากดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะ touch screen ได้นะเออ touch screen ได้นะ แต่ในบางกรณีเราเดินทางคนเดียวใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ได้ถนัดขนาดนั้น วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือนี่นะคะ เลื่อนตรงนี้นะคะ เลื่อนตรงนี้เหมือนจอยเกมเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่ Navigator กันดีกว่า กดปึ้งลงค่ะ ดีมาก Navigator มีเข็มบอกทิศทางนะคะ Latitude Longitude นะคะ ค่าระดับต่างๆนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าชัด ชัดเลยนะคะ เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของโหมดตัวนี้ค่ะอ่ะสมมุติปกตินะคะ เราขับรถเนี่ยเราก็ขับชิวๆสบายๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการความเร็วความ fierce ความแรงนะคะ คุณเหยียบค่ะ เลื่อนขึ้นไปค่ะ เราจะขึ้นโหมดสปอร์ตมาให้ตรงบริเวณหน้าจอตรงนี้นะคะ ซึ่งแปลว่าคุณเข้าสู่โหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วทำให้พละกำลังลดความเร็วความแรงเนี่ยสูงขึ้นไปอีกค่ะ หรือใครที่ไม่ต้องการใครอยากได้ความประหยัดน้ำมันก็กดปิดได้เลยนะคะ อันนี้ง่ายมากๆเลย คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซึ่งเขาทำรูปแบบมาให้น่าสนใจ มันจะรูปแบบคล้ายๆกันกับแบบพวกเกียร์กระปุกเกียร์อะไรอย่างงี้เนาะ แต่บอกเลยนะคะว่าน่าสนใจแล้วก็เขาเหมือนเขาพยายามคุมธีมความสปอร์ตที่ลงตัวเนาะ นอกจากนี้นะคะมีไฟส่องสว่างอยู่บริเวณเหนือหัว 2 จุดนะคะ แล้วก็เราน่าจะเห็นกันดีตั้งแต่เปิดขึ้นรถมาแล้วนั่นคือในเรื่องของเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสวยงามมาก Airbag SIS คู่หน้าค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นี่ได้ book service ไปให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงซึ่งเจ้าของเก่าเนี่ยใช้งานมาถนอมมากๆเลยข้างหลังติดตั้ง car seat ได้นะคะ อ่ะ เรื่องเครื่องนะคะก็ไม่พ้นเดิมจากโรงงานนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเดิมเพื่อเบนซินนะคะ เอางี้นะ เราจะบรรยายเรื่องของ feeling ง่ายๆ เรื่องของ feeling การขับนะคะ ใครชอบปราดเปรียวเฟี้ยวนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ถูกใจแน่นอน เพราะว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยขับไปใครก็เหลียวมองคิดออกไหม ในงบที่ 349,000 ได้เลยต่อเดือนอยู่ที่ 6,000 ต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างฟรีหมด ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าทำสัญญาให้ถึงที่ทุกอย่างเอาเป็นว่าไม่ต้องเสียเลยที่หน้าเปย์ให้ถึงที่ค่ะ ออกรถจบที่แบงค์แดงใบเดียว ถ้าคุณพี่มั่นใจว่าเครดิตดีมาได้เลยค่ะ ใครที่เปิดบัตรเครดิตมานานกว่า 1 ปีแล้วนะคะ มาได้เลย ออกรถได้ใช้เงินแค่100เดียวในการออกรถค่ะ มาเลย